สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมSave The Doge นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ และเกมนี้เป็นเกมมือถือนะ โอเค เราเข้าไปเลย เพราะเกมนี้ผมเห็นมาตั้งนานแล้วอะแล้วมันก็สนุก น่าจะสนุก นี่เราจะเล่น สักทีละ10ก็คือ1ถึง10นะ มันยากไหมเราก็11 12อะไรก็ว่านไป แต่เราขอเล่น1ถึง10นี่เขาจะ ขีดให้เรานะดู แรก คือขีดให้เราอ่ะ เพราะว่า มันยังไม่มีผึ้งตัวใหญ่ไง เวลาหมดโอเค ผ่าน แล้วด่านเนี้ย เป็นไง คือเราต้อง ลาก อย่างนี้นะ เห็นป่ะ ถ้าลากไม่ขำอ่ะ มันจะ โดนผึ้งต่อยนะ เย้ ด่านสามด่านสามด่านสามคือ เราต้อง นี่ทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำเร็วๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ หมดเวลาเราจะตายเอา โอเค เนี่ย ลากไปไว้ตรงข้างล่างนะ เพราะเราจะได้ไม่ขยับ อันนี้ก็แค่ เขียนวงกลมนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ด่าน5นี้ทำยังไงก็คือเขียนวงกลม นะ คือจริงๆไม่ต้องเขียนให้สวยงามหรอก เนี่ยเขาจะอยู่อย่างเงี้ย คือถ้าเขียนให้สวยงามก็ได้นะครับ เขียนให้เป็นรูปดัมเบลอ่ะ แต่ผมเขียนธรรมดา เพราะว่าเอาให้รอด เอาให้รอดพอ โอเค ด่านนี้ตกน้ำไปตายนะ ก็เลยต้องเขียนแล้ว วาด มี แขวนที่แขวนนะ อันนี้ก็ เขียน ตรงนี้ แล้วก็เอาไป พาดกับตรงนี้นะ เพื่อให้เขาดึง ไม่ให้มันตก ด่าน7แล้วด่าน7แล้ว ต่อไป จะ เขียน วาด ล้อมตัวนี้แล้วก็ วาด ให้ ล้อมข้างล่าง เห็นป่ะ เฮ้ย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  อ้าวรอด <laughs> นึกว่าจมน้ำปะโถ ด่านเก้าด่านเก้าด่านเก้าก็ เขียนเหรอ วาดให้ตัวเราเป็นวงกลมอ่ะ เนี่ย แค่นี้เองรอบไปเนี่ยนะไอตัว ไอพื้นเนี่ยที่เราอยู่อ่ะ พอเราตกไปมันก็วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ด่าน10ด่าน10เหมือนกันนะครับ เราแค่วาด แล้วก็ ให้ใหญ่ๆหน่อยนิดนึงเพราะมัน จะได้ ไม่ไปโดน พึ่ง เรียบร้อย โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ผมเห็นว่าเกมนี้มันแบบ ฝึกสมองดีอะนะ ผม ก็เลยโหลดมา